เอาละครับทุกคนโอเคฮะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เฮียง้วน Channel นะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกมสาวถ้ำในวันนี้นะครับช่วงนี้ผมก็อาจจะบ้าสาวถ้ำหน่อยนะครับเพราะว่าสาวถ้ำช่วงนี้มันแตกดีจริงๆทุกคนนะผมเอามา120ในวันนี้นะครับก็จะมา หมุนให้ทุกคนดูครับว่าจะเป็นยังไงนะ ว่าจะแตกดีไหมครับวันนี้นะ อุ้ย โอ้ยเผลอกดอุ้ยกด bet 100ผมตกใจเลยโอ้ยเผลอกดโอเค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 ใจเย็นใจเย็น เกือบแล้วทุกคนนะโอ้ยเฮียลั่นเฮียลั่นขอโทษครับขอโทษฮะอุ้ยเฮียลั่นขอโทษเลยถ้าใครตกใจก็ขอโทษด้วยนะฮะเฮียลั่น bet 100เฉยเลยเฮียเดี๋ยวเกือบหมดเมื่อกี้โอ้ทำไมไม่ติดนะจบเลยเมื่อกี้ โอ้โหเหลือ20เนี่ยปั่นบาทเดียวเลยนะ โอ้โห โอ้โห พลาด bet 100แต่ไม่เป็นไรครับจัดมาเต็มๆครับมาถึงกับพลาด bet 100ไปฮะลุยต่อ โอ้ยเกือบไปแล้วเฮีย โอ้ย โอเคติดไหมไม่ติดก็ติดเขียวแน่นอนครับตอนนี้โอเคไม่ติดก็มาลุ้นกันอีกทีครับติดเคด้วยครับ ติดเป็นเคด้วย <laughs> โอเคติดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ อย่าให้ช่องเฮียต้องจอดับนะครับผมเหมือนตอนนี้ YouTube มันกำลังปิดกั้นนะครับถ้าใครได้ดูใครได้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ไปกด คลิปเก่าๆด้วยนะครับที่เฮียลงไว้นะครับกดไลค์ก็พอนะครับไม่ต้องดูจบก็ได้นะฮะ มันก็จะ ไม่ปิดกั้นไปเองนะครับกดคนละไม้คนละมือนะทุกคนนะฝากกันด้วยนะครับ ส่วนกิจกรรมนะครับวันนี้มีอีกเช่นเคยนะครับเพียงแค่คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับบอกว่าวันนี้เฮียมากับเกมอะไรนะครับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับแค่นี้ทุกคน ก็รับไปเลยนะครับ100 บาทนะครับ จากผมนะครับเฮียง้วน Channel นะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ คลิปนี้นะครับสร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำทุกคนเล่นตามนะดูความสนุกสนานดูความบันเทิงก็พอนะครับผม ส่วนใครมีเกมอะไรใหม่ก็เช่นเคยครับเหมือนทุกคลิปนะฮะ <coughs> ก็คอมเมนต์ใต้ล่างบอกมาเลยครับอยากดูเกมอะไรกันนะฮะเดี๋ยวเฮียจะไปจัดกันมาให้ดูเลยนะครับทุกคนนะ จัดไปดีรางวัลรวมมัน106 บาทของฟรีๆทุกคนก็ถือว่าโอเคนะ ไปฮะขึ้นไป10 บาท วันนี้ผมจะขึ้น bet ตามสไตล์เฮียง้วนเลยนะครับ ตามสไตล์เลยนะครับ บอกเลยว่าคือลือจัดๆครับวันนี้ขอ A ช่องแรกก่อนเลยตอนเนี้ย โหไม่มีมันเกะกะมากเลย A ทุกช่องเลยนะ อะไรก็ไม่รู้นะ ติด K อุ้ยได้มา186 บาททุกคนเต็มกระดานเลยเมื่อกี้ได้ J อีกครับสวย โอเค ลุยกันต่อครับลุยกันต่อครับ อุ้ยคิวไม่ออกเฉยทุกคน ช่วงนี้อาจจะบ้าสาวถ้ำหน่อยนะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะมาเป็นเกมสาวถ้ำอีกเช่นเคยนะทุกคนนะช่วงนี้จะบ้าสาวถ้ำสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้สาวถ้ำมันแตกหนักมากทุกคนนะครับแตกหนักจนแบบ <coughs> ไม่รู้จะแตกหนักไปไหนทุกคนนะไปลองกันได้เลยนะครับถ้าใครที่เล่นอยู่นะครับส่วนใครที่ไม่เคยเล่นหรือยังไม่ได้เล่นนะครับก็ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะฮะส่วนคนที่เล่นอยู่ก็ขอได้ถอนทุกๆวันขอให้ถอนบ่อยๆนะครับ โชคดีจากทุกคนจ๋า เนี่ยฮะมันแจกจริงนะทุกคนนะ โอ้โหดูดิ มันมาดีทุกคนวันนี้ สาวถ้ำมันเปลี่ยนไปครับ ไม่ใช่เฮียที่เปลี่ยนแปลงนะฮะ ลุยกันนะลุยกันครับ ได้ชื่อคลิปไปทุกคน สาวถ้ำเปลี่ยนไปครับไม่ใช่เฮียที่เปลี่ยนแปลงโอ้โห โอเคได้มา100อย่างนี้เห็นไหมนะ ติดแบบ ไปทางนี้ก็ต้องเปิด combo ครับเปิดเทอร์โบเปิด combo อะไรวะ เปิดเทอร์โบครับแล้วก็ไปกันต่อครับนี่ไง ติดเขียวต่อดีอย่างเงี้ยดอกเนี้ยเอาดีติด10ด้วย อึ๊บโอเค อุ้ย ติดดีจังวะวันนี้ เอไหมช่องแรกโอ้ไม่เป็นไร ขึ้น bet ดีกว่า20ทุกคน ไปกันไวๆครับวันนี้ครับกินกันยับยับแล้ววันนี้ อยากลองกินชิมดูแบบยับยับเอาดีวะ เอาดีวะ ยี่เอาติดเขียวโอเคหัวเป็นแดงมันเป็นวายไปเลยโอ้โหเป็นเขียวมาเฉยในช่องสอง โอ้ถ้าเป็นวายนะหรือเป็นตัวแดงนะหูบอกเลยว่าพาโลเจ็ก ตามสูตรเฮียนะทุกคนตอนนี้ ไปครับมีสูตรอยู่แล้วครับเป็นติดไปดีอย่างนี้ ฟรีเกมครับครั้งแรกนะฮะจาก สาวถ้ำนะครับของสล็อตเฮียงวนนะครับ เอ้ยคิวลงดิ เป็นวายสวยดิสองช่องเลย กินเต็มกระดาน เรียบกระดานนี่ โหหน้าแดงโคตรหน้าติดอะ เมื่อกี้เนี่ย ได้จัง สามยังไง อุ้ยติดคิวต่อ เอาดิ อุ้ยเคโอเคสวย ปึ๊บโอ้โห สองยังไง โอเคงานดี คิวล้วนโอ้โหไม่ออกทุกคน โอ้โหเสียดายเสียดายเสียดายจัดเลยเสียดายจัดเลย โอ้โห ขอหน่อยไว้ชาย <coughs> โอเคเป็นเคได้หรือเปล่าช่องสองโอ้โหเป็นคิวเฉย ยังไงก็ทิ้งทัวร์นะคูณ20ไปครับ856 บาททุกคน เฮ้ยจัดไปสวยอยู่ไปขึ้นเบ็ดกัน ขอสัก 5,000 วันนี้จะถึงหรือเปล่า ขอเขียวก่อนเลยง่ายๆแล้วก็ฟ้าตามมาฟ้าตามมาโอ้ไม่มีเฉยเลยเป็นคนป่าสีชมพู โอเค แจ่ม เอาสิเพื่อนเอาสิพวกเอาสิครับ นั่นน่ะ โอ้ถ้า 5,000 ไม่ถึงผมคงต้อง ขอ 3,000 ก่อนเลยอย่าเพิ่ง 5,000 ตอนนี้นะ ลงไหมเป็นวายโอ้โหได้หรือไหมเนี่ย โอ้ยังดีขอเคช่อง3ม่วงช่อง3ได้ไหมหรือฟ้าช่องแรกโอ้โหไม่ออกสักอัน ขึ้นเบ็ดครับ40ไปโอเค แต่มา528ขึ้นไวครับตอนนี้ มันก็จะกินเป็นช่วงๆนะทุกคนนะมันก็ไม่แตกมันก็คือดูดเลยครับแต่ว่าถ้าแตกทีมันก็จะแตกตัวใหญ่ทุกคนนะสาวถ้ำช่วงเนี้ย ก็บอกแล้วว่าเฮียไม่ได้เปลี่ยนไปครับแต่สาวถ้ำเนี่ยแหละที่เปลี่ยนแปลงนะ <laughs> เอาดิ สาวถ้ำเปลี่ยนไปแต่มีแต่เฮียนี่แหละที่ไม่เปลี่ยนแปลงกันทุกคนจัดไปดิเบิ้มเบิ้ม โอเค คูณ 4,000 แล้วทุกคนขออีก1,000จะได้ไหมนะขออีก1,000จะได้ไหมวะ จัดไปฮะ808 บาททุกคน ไปงี้เดียวครับอีก700ขอขึ้น50ก่อนเลยได้ปะ จะได้แบบปุ๊บปั๊บรับโชคอ่ะ พิโช นิดเดียวเองอ่ะจะถึงแล้วทุกคนไปฮะ ติดป่าโอ้ยอย่างนี้ถึงแน่ๆฮะ ถึงแน่ๆอย่างนี้637ครับโอเคเลยแบบนี้ทุกคน โอเคครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะถึงเป้าหมายที่เราพุ่งชนไว้แล้วนะครับ สาวถ้ำสวยๆอย่างนี้ก็โปรดติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับทุกคนที่ติดตามเฮียกันนะครับส่วนกิจกรรมก็ไปเล่นกันเยอะๆนะฮะแจกจริงครับไม่น้ำลายแน่นอนทุกคนนะฮะถ้าใคร เล่นก็ มากันเยอะๆเลยนะครับผมก็เพียงกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ตอบคำถามที่เฮียถามไปนะครับแล้วก็จากนั้นไปที่ไลน์แอดที่ผมปักไว้ด้านล่างเลยนะครับเป็นไลน์แอดของเฮียง้วน Channel นะครับมันมี2อันนะครับก็ add ไปทั้ง2อันเลยฮะมันจะอันที่2นี่จะเป็นของผมนะ add กันมาเลยครับ add มาก่อนเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนครับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบายทุกคน